ครับสำหรับหลังนี้นะครับเป็นทรงนอร์ดิกนะครับขนาด สามจุดสอง คูณ หกจุดสาม นะครับเป็นออปชั่นของบ้านของอาณาจักรสักทองนะครับเป็นยังไงนะครับไปชมกันครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับ ลูกค้าต้องการนะครับเพิ่มในเรื่องของ ระเบียงข้างหน้านะครับ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับ ความกว้างก็เท่ากับตัวบ้านนะครับ สามจุดสอง คูณ หกจุดสาม นะครับ อันนี้ผมเพิ่มส่วนของ top bar ตรงนี้ให้นะครับ นี่ครับ จะเป็น top bar เต็มเลยครับเป็นตัว L นะครับให้กับลูกค้านะครับ เป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับการทำระเบียงอาจจะทำให้เป็นตัว U หรือว่า ล้อมต้นไม้หรือมีพื้นที่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับอยู่ที่ความต้องการของลูกค้านะครับ ออปชั่นหลังนี้นะครับ ข้างหน้าก็สวยงามนะครับงานตกแต่งด้วยงานไม้สักทองครับ ชุดข้างหน้าเป็นบานสไลด์นะครับ เป็นบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ครับก็เข้ามาภายในนะครับ เห็นตรงนี้ก็คือบ้านตรงนี้อ่ะในเข้ามาเนี่ย เน้นในเรื่องที่นอนเลยนะครับไม่มี living room นะครับก็อยู่ในโซนเดียวกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมภายในนะครับ ภายในของเราตรงนี้ก็มีขนาดความกว้างที่จะพอตรงนี้ใส่เตียง หกฟุตได้เลยนะครับแล้วก็ living room ตรงนี้เป็นที่เดียวกับห้องนอนเลยก็คือเข้ามาก็เป็นห้องนอนมีที่นอนเลยนะครับเข้ามาฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับการจัดโซนก็เป็น อของลูกค้าอีกทีว่าลูกค้าจะจัดให้เป็นแบบไหนครับ เข้ามานะครับห้องน้ำเรานะครับ ห้องน้ำที่ผมมีให้นะครับก็ อันดับแรกก็จะเป็นในเรื่องของ อ่างล้างหน้านะครับตรงนี้นะครับ ใช้เป็นของโมย่านะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ก็เป็นโมย่านะครับชักโครกของเราตรงนี้นะครับ ก็คือมีให้กับลูกค้าอย่างนี้เลยมี rain shower ให้ นะครับ พัดลมดูดอากาศนะครับ การปูกระเบื้องนะครับตรงนี้เป็น option ของทางร้านเองนะครับที่ จัดให้กับลูกค้านะครับเป็นโทนสีตัดนะครับโซนของ rain shower ก็ตัดเป็นสีดำไปนะครับก็อยู่ที่ความชอบนะครับลูกค้านะครับถ้าไม่ต้องการในสีแบบนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับตอนสั่งซื้อนะครับ ประตูด้านหน้านี่ครับของห้องน้ำนะครับ ครับผมใช้เป็นบานสไลด์นะครับเป็นบานไม้สักทองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ครับสวยงามด้วยนะครับเป็นบานสไลด์นะครับผม ส่วนบานหน้าต่างนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น งานไม้สักทองเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ให้ลูกค้านะครับ เป็นบานเปิดนะครับ มีอยู่สองชุดนะครับ ผมบานหน้าต่างนะครับ มานี่อีกชุดหนึ่งนะครับ ครับส่วนเรื่องระบบงานไฟในของของบ้านนะครับ ผมให้ตู้ นะครับ เป็นตู้ circuit แยก circuit นะครับ ทุกช็อตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำอุ่นแอร์ปลั๊กกาว แล้วก็ไฟแสงสว่างนะครับ เดินซ่อนสายภายผนังทั้งหมดนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับ มีความพิเศษก็ตรงที่เรามี พ่น พี ยู โฟมนะครับ ทั้งหลังนะครับ ผนังด้วยนะครับ แต่หลังคาก็เป็น พี ยู โฟมอยู่แล้วนะครับ ไฟแสงสว่างนะครับ ก็คือดูแล้วก็ผม วางโซนให้ลูกค้าคือสวยงามเลยครับ เรื่องไฟแสงสว่าง ไฟหัวเตียงนะครับปลั๊กกาวนะครับ ทุกจุดนะครับ ปลั๊กกาวลูกค้าสามารถที่จะกำหนดให้เราได้นะครับ ว่าอยากได้อยู่ตรงจุดไหนบ้างกับการใช้งานจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน standard แบบนี้เราจัดโซนให้ลูกค้าไว้แบบนี้เลยนะครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ ต้องการนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ที่เพจอาณาจักรสักทองนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะคอยตอบนะครับ หรือเข้ามาชมกันที่บริษัทอาณาจักรสักทองนะครับ อยู่ที่ ตำบลหนองบอนนะครับอำเภอนิคมพัฒนานะครับ จังหวัดระยองนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับสวัสดีครับ